สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมนะคะ 20 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคม เป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ที่กางไว้แบบนี้ไม่ใช่อะไร เพราะว่าเมื่อกี้ทำคลิปไปแล้ว พอดีกดบันทึกแล้ว ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงบันทึกไม่ได้ อาจจะมือไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันก็เลยบันทึกไม่ได้ ก็เลยต้องได้ทำคลิปใหม่นะคะ แต่ว่าใช้ไพ่เดิมที่เปิดไว้นะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ไพ่ราชินีถ้วย คุณเป็นคนที่มีความรักนะคะ เป็นคนอบอุ่น จิตใจดี อบอ้อมอารีนะคะ มีเมตตานะคะ รักทุกคนนะคะ รักตัวเองนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวดี มีพร้อมทุกอย่างเลย การเงินการงานฐานะมั่นคงนะคะ เป็นราชินีถ้วย เป็นราชินีที่มีแต่ความรักนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะสำหรับบางคนบางท่าน คุณนะคะได้ไปมูนะคะ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอเนื้อคู่ ให้เจอคู่แท้ของคุณนะคะ และคุณก็สมหวัง ในความสัมพันธ์นะคะ สมหวังเจอคนรักนะคะ ตามที่ได้ไปขอพรไว้นะคะ ซึ่งนะคะสถานการณ์ ปัจจุบันก็คือ พวกคุณเป็น ความรักเป็นคู่รักที่ซื่อสัตย์นะคะ จริงใจต่อกันนะคะ ยุติธรรมซึ่งกันและกันนะคะ ความรักเท่าเทียมกันนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากมีความรักก็มีความซื่อสัตย์ความจริงใจต่อกันนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังก็คือมีความรักที่ดี ค่อยๆที่ศึกษาเรียนรู้กันไปนะคะ ค่อยๆศึกษา ไม่รีบร้อนไม่ผลีผลามนะคะ ไพ่อนาคตไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะไพ่ The World ก็คือไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ไพ่ของความสุขไพ่ของความสมหวังนะคะ บางคนบางท่านนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้ คุณอาจจะได้เจอคนรักของคุณเป็นคนต่างประเทศนะคะก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อยู่ต่างถิ่นต่างแดนซึ่งก็ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้นะคะ พวกคุณนะคะมีความรักกัน มีอะไรไม่ปล่อยมือกันนะคะ มีเป้าหมายเดียวในชีวิตเดียวกัน เป้าหมายของคุณนะคะ คือใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ มีการแต่งงานนะคะ ใช้ชีวิตด้วยกัน จนวันสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ The World นะคะ อดีตที่ ใน ขอไปนะคะ ในตำแหน่งของปัญหานะคะ ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบ หมายถึง ถ้าคุณเจออะไรที่มัน toxic ความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คุณสามารถที่จะตัดได้เลยทันทีนะคะ หรือไม่ก็พวกคุณนะคะ ถ้าเจออะไรที่มันไม่ดีในความสัมพันธ์ พวกคุณก็จะตัด หมายถึงว่าถ้ามีใครอยากเข้ามาแทรกกลางระหว่างพวกคุณนะคะ พวกคุณก็จะจับมือกันนะคะ ไม่ปล่อยมือนะคะ ไพ่แอบก็คือกีดกันนะคะ ไม่ให้ใครเข้ามาแทรกกลางระหว่างพวกคุณได้นะคะ แล้วก็พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ ไป ฮันนีมูนนะคะ ไป สร้าง ไปท่องเที่ยวนะคะ พักผ่อนนะคะ เติมเต็มความรักความโรแมนติกให้แก่กันนะคะ อะไรไม่ดี อะไรที่มันจะไม่ดีในความสัมพันธ์นะคะ พวกคุณจะไม่ทำนะคะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ความคิดภายในใจของคุณ ความรักเอ่อล้นใจนะคะ พวกคุณคือคลั่งรักกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไพ่สรุปก็ดีด้วยนะคะ ไพ่ The Hierophant เป็นความรักที่ดี ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่จริงใจนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่างคนต่างเติมเต็มความรักให้แก่กันนะคะ เอ่อล้นนะคะ เอ่อล้นใจนะคะ ซึ่งความรักของพวกคุณนะคะ เหมือนคล้ายๆว่ามีทั้งบู๊ทั้งบุญนะคะ จิตใจดี จิตใจอ่อนโยน และอีกขณะหนึ่งก็คือมีความซื่อสัตย์ มีความยุติธรรม คือมีความรักอย่างเท่าเทียมกัน ให้กันอย่างเท่าเทียมกันนะคะ มีแต่ความรักความจริงใจให้แก่กัน ไพ่ The World ไพ่ Justice The Hierophant หนึ่งถ้วย เป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ใน ความรัก คือ รักแบบ จนไม่รู้จะอธิบายยังไงก็คือ รักกันมากๆนะคะ ดูแลกันและกันนะคะ สร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้แก่กันนะคะ อะไรที่มันไม่ดีต่อความสัมพันธ์ พวกคุณจะไม่ทำเลยนะคะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันแม้เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ มีอะไรพวกคุณพร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ เดือนนี้นะคะ ตุลานี้นะคะ เป็นความรักที่โรแมนติก เป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ Playfulness นะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่า ให้ทำคู่ของคุณนะคะ สดใสเหมือนเด็กนะคะ มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่รอยยิ้มนะคะ มีแต่ความจริงใจให้แก่กันนะคะ มีแต่ความ น่ารักให้แก่กันนะคะ เหมือนแรกจีบกัน เหมือนเด็กน้อยไร้เดียงสานะคะ ทำให้บรรยากาศของคู่ของคุณให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีเกณฑ์ของในเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งพวกคุณนะคะ ซึ่งคุณนะคะไพ่ The Hierophant ขึ้น แล้วก็ The Magician พวกคุณนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอให้คิดดีทำดีพูดดีนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วความรักของพวกคุณจะมีแต่ความมั่นคง มีแต่ความดีเข้ามานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะพรหมลิขิตนำพาให้พวกคุณได้เจอกัน แต่หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณสองคนนะคะ ที่จะ รักกันซื่อสัตย์ต่อกัน นะคะ มี ปัญหาอะไรก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ จับมือกันพร้อมเดินเคียงข้างกันนะคะ มันอยู่ที่พวกคุณสองคนที่จะประคับประคองความรักไปนะคะ Give your relationship a chance นะคะ Work on your partnership นะคะ ให้โอกาสในความสัมพันธ์ พวกคุณนะคะ เป็นความรักที่ พรหมลิขิตแล้วนะคะ เป็นความรักของ เพราะว่า บางคนบางท่านมีโอกาสที่จะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพวกคุณก็ขอพรสำเร็จนะคะ ฉะนั้นรักครั้งนี้เป็นรักของพรหมลิขิต ขอให้พวกคุณดูแล รักเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ ชาวราศีมีนเป็นความรักที่น่าอิจฉามากๆเลยนะคะ มีแต่ความรักเอ่อล้นใจ ความรักเต็มเปี่ยม ความรักที่มีให้กัน ไปไหนมาไหนมีแต่ความรัก พูดจานะคะด้วยความรักที่ดีต่อกัน สร้างแต่ความอบอุ่น สร้างแต่ หัวเราะ สร้างแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะ สร้างแต่ สิ่งดีๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้หมอเมย์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ